สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ เสียงเจ้าแจ้จากเขมรอีสานใต้คนอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้นะคะ กำลังจะออกไปทำงานค่ะ กำลังจะออกไปทำงานนะคะ ต้องทำงานค่ะ ค่าใช้จ่ายค่ะ หน้าที่รับผิดชอบก็เยอะนะคะ เนี่ยค่ะ ยุคโควิดนะคะ ยุคโควิดต้องแบบนี้ค่ะ ออกจากบ้านเมื่อไหร่ก็ต้องมี หน้ากากอนามัย ปิดปากปิดจมูกตลอดเลยนะคะ อยู่ Sweden ถึง ผู้คนไม่มากมายนะคะ อยู่แบบ เอ่อ สิ่งแวดล้อมธรรมชาติเหมือนแถวแถวบ้านเนี่ยค่ะ มีแต่บ้านพักตากอากาศนะคะ ก็ไม่ค่อยได้เจอเจอผู้คนเนาะอยู่กับแฟนสองคนลูกหลานเขาก็ไม่ค่อยมาเยี่ยมเพราะว่า เป็นช่วง ยุคโควิดระบาดนะคะ แต่ถึงยังไงเราก็ต้องระวังตัวเองให้มากที่สุดนะคะ ก่อนออกไปทำงานก็จะใส่หน้ากากอย่างนี้ตลอดค่ะเพราะเข้าไปใน ในที่โรงงานก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนยูนิฟอร์มเสร็จก็ต้องมีหน้ากากอนามัยจากทางโรงงานให้ตลอดนะคะ เข้าไปทำงานทุกคนก็ต้องใช้หน้ากากอนามัยแบบนี้ตลอดนะคะ มันเป็นแบบนี้มาสองปีแล้วค่ะ บางทีทำงานเหนื่อยๆนะคะ ทำงานเหนื่อยๆก็ หายใจแทบไม่ทันเลยค่ะ เพราะว่าเราทำงาน เกี่ยวกับเครื่องจักรนะคะ หมุนตัวบ่อย ขยับตัวบ่อย บางทีเวลาหยิบ เอ่อ กล่องสินค้าเข้าลังเข้าอะไรเงี้ยค่ะ คือต้องขยับมือขยับตัวทุกๆวินาทีเลยนะคะ บางทีหายใจแทบไม่ทันค่ะ ต้องเตือนสติตัวเองว่าหายใจหนอ หายใจหนออย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นแบบนี้มาจะสองปีเต็มแล้วนะคะ เวลาทำงานต้องใช้หน้ากากอนามัยกันตลอดเลย แล้วส่วนตัวเวลาออกนอกบ้านจะไปซื้อของซื้ออะไรก็ต้องใช้หน้ากากอนามัยตลอดเลยนะคะ มันเป็นความจำเป็นนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและผู้คนรอบข้างนะคะ บางทีคิดว่าหน้ากากอนามัยอาจจะช่วยอะไรเราไม่ได้มากนะคะ แต่ก็ยังดี ที่เราไม่ได้พากันป้องกันอะไรเลยนะคะ ก็หวังว่า เชื้อไวรัสร้ายนี้จะสลายไปจากโลกเราในเร็ววันนะคะ จะได้กลับไปเยี่ยมพ่อแม่ญาติพี่น้องสักทีนะคะ ก็สามปีกว่าแล้วค่ะ ครบสามปีเมื่อเดือนเมษายนนะคะ ที่ว่าไม่ได้กลับเมืองไทยไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่นะคะ ก็เฝ้ารอค่ะ เฝ้ารอว่าถ้าไวรัสโควิดสลายไปเมื่อไหร่ก็ จะได้ บินกลับเมืองไทยไปเยี่ยมพ่อแม่นะคะ ช่วงนี้ประเทศเดนมาร์กก็ยังไม่เปิดสนามบินให้คน ต่าง ต่างถิ่นต่างเมือง แวะไปที่สนามบินนะคะ เพราะว่าส่วนตัวอยู่ทางภาคใต้ของ Sweden นะคะ ถ้าไปขึ้นเครื่องกับเมืองไทยก็ต้อง ไปขึ้นที่สนามบินเดนมาร์กนะคะ แต่ที่สนามบินของประเทศ Sweden สนามบินใหญ่คืออยู่ เมืองหลวงในเขตสต็อกโฮล์มเขาก็เปิด ให้คนไทยไปขึ้นเครื่องบินที่นั่นนะคะ แต่มันไกลมากเลยแล้วก็ต้อง เดินทางไปไกลแล้วก็ หลายต่อหลายทอดนะคะ ก็ คิดว่าไม่ไปดีกว่าค่ะ ก็นับวันรอ โอกาสดีๆที่ว่าไวรัสมันจะหมดนะคะ เผลอๆนะคะ ก็อาจจะ รอย้ายกลับไปอยู่เมืองไทยเลยก็ได้ค่ะ เอาแน่นอนอะไรไม่ได้นะคะ เพราะว่าอนาคตเราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตนะคะ แต่ถึงยังไงก็ จะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ที่ ต้องเผชิญเผชิญไวรัสโควิดด้วยกัน ทุกๆคนขอให้ทุกท่านปลอดภัยทุกๆ อย่างทุกๆที่ที่เดินทางไปขอให้ เดินทางไปเที่ยวกันให้สนุกนะคะ มันอาจจะเที่ยวไม่สนุกก็ได้นะคะ <laughs> หรือเดินทางไปเที่ยวที่ไหนไม่ได้เลย แต่ว่า คนเราก็ต้องมี สถานที่ที่ไปผ่อนคลาย ชีวิตบ้างนะคะ จะได้ไม่เครียด เราก็หลีกเลี่ยง ชุมชนหรือสถานที่ที่มีผู้คน เยอะแยะมากมายค่ะ ที่ Sweden ก็ ที่ Sweden ก็ดีหน่อยนะคะ ที่ว่าสถานที่ท่องเที่ยวก็จะเป็นแบบธรรมชาตินะคะ ทำให้เรา มีที่เลือกเยอะหน่อยค่ะ เพราะว่าธรรมชาติหรือ สถานที่เที่ยวของ Sweden ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบไม่เป็นแบบชุมชนนะคะ เป็นแบบ ตามป่าตามเขาตามแคมปิ้งเงี้ยค่ะ ก็จะหลีกเลี่ยงการเข้าเมืองนะคะ ก็ขอภาวนานะคะ หวังในใจว่าไวรัสโควิด มันจะสลายไปจากโลกเราเร็วๆนะคะ สองปีแล้วนะคะ รู้สึกว่ามันนานเหลือเกินเหมือน เป็นสงครามไวรัสเลยค่ะ ทั่วโลกนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยหรือ ไม่ใช่เฉพาะในเขต Sweden นะคะ ทุกที่ ทุกประเทศทุกๆคนมีความเสี่ยงสูงเท่าๆกันแล้ว แล้วก็ ไม่มีใครสามารถรู้ได้นะคะว่ามัน จะ สลายหรือตายไปจาก โลกนี้ไปตอนไหนนะคะไวรัสตัวนี้ค่ะ ก็ยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอให้ทุกท่านผ่าน เรื่องราวและช่วงวิกฤตช่วงนี้ไปให้ได้ทุกๆท่านนะคะ ก็สู้ไปพร้อมๆกันค่ะไม่ว่าทางเมืองไทยทาง Sweden หรือประเทศไหนๆในโลกนี้นะคะ ยังไงก็ค่อยมาพบมาพูดคุยกันในคลิปต่อไปนะคะ ตอนนี้ต้องออกไปทำงานแล้วค่ะ ต้องสู้ค่ะ ต้องสู้ถึงจะชนะนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ